ในเมืองสองแควมีเรือนต้องคำสาปจากบรรพบุรุษอยู่หนึ่งเรือนคือเรือนของหลวงทองมั่นในเรือนนี้มีเมียรักอยู่ด้วยกันถึงสองเรือน ภรรยาคนแรกคือคุณหญิงพิสมัยมีลูกสาวด้วยกันหนึ่งคนคือคุณหนูน้ำมนต์สาวสวยแห่งเมืองสองแควที่ใครๆต่างลือกันหนาหูว่าไม่ใช่แค่ใบหน้าที่จะสวยจิตใจของเธอก็งดงามมากเหมือนกัน ซึ่งต่างจากเรือนที่สองคุณหนูน่านฟ้าหน้ามารใจโหผู้เป็นมารดาคือคุณหญิงวิไล
คืนนี้พี่จะไปอยู่ที่เรือนใหญ่ไม่ได้ไปหาคุณหญิงวิไลที่เรือนรองดอกหนา
หลวงทองมั่นเอ่ยบอกก่อนที่จะเดินกลับเรือนใหญ่ไปปล่อยให้คุณหญิงวิไลกระฟัดกระเฟียดอยู่ลำพังแต่ในขณะนั้นกลับพบกับลูกสาวคนสาวที่รออยู่
คุณพ่อเจ้าคะ ลูกเตรียมน้ำท่าให้คุณพ่อไว้ในเรือนแล้วนะ
เช้ารุ่งขึ้นพร้อมกับเสียงไก่ขันและเสียงนกร้องที่ดังแววให้ได้ยินตลอดเพลาทาสในเรือนต่างพากันเดินทำเวียกทำงานให้ขวักไขว่ เฉกเช่นเดียวกันกับทาสหนุ่มในเรือนเบี้ยอย่างนายโชคกำลังเดินผิวปากมาพร้อมกับถังน้ำที่จะต้องเติมให้เต็มโอ่งเพื่อให้เจ้านายได้ใช้อาบแต่ทว่าทันใดนั้นโชคกลับเหลือบไปเห็นร่างของหญิงสาวที่ใช้ผ้าคลุมหน้าคลุมตานั่งตัวสั่นอยู่ที่ซอกหลบของท่าน้ำ
เอ่อ คุณครับ
โชคขยับเดินเข้าไปไกลๆจนรับรู้ได้ว่าเป็นคุณหนูน้ำมนต์เจ้านายของตนเองโชคกำลังจะอ้าปากเรียกกับต้องตื่นตระหนกเพราะร่างของคุณหนูน้ำมนต์รีบวิ่งกระฟัดกระฟือขึ้นไปด้านบนเรือนเสียก่อน โชคเก็บเรื่องราวที่เจอเอาไว้ภายในหัวก่อนที่จะเดินไปนั่งทานข้าวอยู่ในครัวเรือน
แม่ ข้าขอถามเรื่องคุณหญิงน้ำมนต์ได้หรือเปล่า
ทำไมเหรอเอ็งไปเจออะไรมา
แม่เล่ามาเถอะว่าตำนานผีอะไรนั่นน่ะ ใช่เรื่องของเรือนนี้หรือไม่
อืมหากเอ็งอยากรู้ข้าก็จะเล่าให้ฟัง ย้อนกลับไปเมื่อรุ่นทวดของคุณหลวงทองมั่นพวกท่านเป็นทหารแดนหน้าที่คอยรบเพื่อบ้านเมืองคอยปกป้องแผ่นดินและประมุขในวันนั้นเองที่พวกท่านได้ออกรบกับชาวล้านนาท่านได้ฆ่าล้างบางครอบครัวหนึ่งแต่ดันเจอหญิงสาวท่าทางดูไม่ได้และยังมีใบหน้ามอมแมมเสื้อผ้าก็ขาดเป็นริ้ว ท่านไม่ได้คิดอะไรก็จะฆ่าแต่กลับรู้ว่านางคนนี้มีเชื้อของปอบหนำซ้ำยังไม่เคยสมหวังเรื่องความรักพวกท่านเลยเลือกที่จะใช้ดาบปักฟันนางแต่ก่อนที่นางจะสิ้นใจนางได้ทิ้งคำสาปเอาไว้ว่า หากพวกท่านมีลูกหลานถึงรุ่นที่เจ็ดขอให้คนคนนั้นเป็นเหมือนกับนางมีปอบกัดกินร่างกายและจิตใจ รวมไปถึงเมื่อนางพูดคำสาปพร้อมเลือดไหลนองดวงตาของนางก็เหลือกโพลงและสิ้นใจในที่สุด
แม่ของโชคเล่าจบคำตอบภายในใจของโชคก็ชัดเจนเสร็จแล้วคุณหนูน้ำมนต์โดนคำสาป ในวันหนึ่งท้องฟ้าอึมครึมราวกับฝนฟ้าจะกระหน่ำตกร่างของหญิงสาวที่จิตใจไม่อยู่กับตัวขยับบิดร่างกายอยู่ในห้องของตนเธอมีอาการร้อนเผาราวกับมีเปลวไฟรนกายจมูกของเธอแสบไหม้จากกลิ่นบางอย่างที่อบอวลทั่วห้อง เมื่อสายตาของเธอมองผ่านคันส่องกลับเจอใบหน้าของใครก็ไม่รู้ติดอยู่บนหน้าของตัวเองน้ำมนต์กรีดร้องดังลั่นเลือนจนทุกคนต่างแตกตื่น ในโชควิ่งขึ้นมาก่อนใครก่อนที่จะหยิบน้ำพรมใบหน้าของน้ำมนต์ท่ามกลางความชุลมุน
พระ พระ เอาพระมาใส่
หลวงทองมั่นยื่นสร้อยพระให้กับโชคก่อนที่โชคจะสวมใส่ให้เธอร่างของคุณหนูสุดสวยจึงสงบลง หลังจากร่างของน้ำมนต์สงบนิ่งลงหลวงทองมั่นจึงเรียกนายโชคทาสหนุ่มมาหาตนเอง
มีเรื่องอันใดหรือขอรับนายท่าน คือว่าข้าจะให้เองไปดูแลลูกสาวของข้าช่วยนางบุ้งท่าส่วนตัวของคุณหนูน้ำมนต์เองจะว่าอย่างไร
โชคชะงักนิ่งไปในทันทีเนื่องจากตนเองเป็นชายจะให้เข้าไปดูแลเยี่ยงหญิงก็เป็นไปได้ยาก
แต่แต่ว่าข้าเป็นชายนะขอรับนายท่าน ข้ามิได้ให้เองทำสิ่งที่แม่หญิงเขาทำกันหรอกนะข้าจะให้เองนั้นคอยปกป้องคุ้มครองภัยให้ลูกสาวของข้าเพียงเท่านั้น
แต่ข้าไม่ได้ต้องการ นายจงไปซะ อย่ามาดูแลหรือว่าปกป้องข้าเลย
อยู่ๆเสียงจากร่างอ่อนแอก็ดังขึ้นท่ามกลางบทสนทนาระหว่างหลวงทองมั่นและนายโชค
อย่างนั้นคุณหนูอยากจะให้ข้าปกป้องเพลาใดโปรดเรียกข้าได้เสมอนะขอรับ
ด้วยความแสนซื่อของโชคทำให้โชคคิดว่าคุณหนูไม่ต้องการให้โชคดูแลในตอนนี้แต่เวลาที่ต้องการให้ไปเรียกตนเองมาปกป้อง
ไอ้เบื่อ
ในช่วงกลางดึกของคืนหนึ่งคุณหนูน่านฟ้าร่างท้วมใจมาเดินมาหาทาสชายคนสนิทอย่างนายกร
เขาว่ากันว่าพวกผีปอบมักกลัวของพวกนี้ เองทำอย่างไรก็ได้ เอาสัตว์พวกนี้ไปปล่อยในห้องของนางน้ำมนต์ซะ
หากคุณน้ำมนต์ตกใจจะหมดสติไปล่ะจะเป็นอย่างไรครับ
ก็ให้มันตายไปซะ
คุณหนูน่านฟ้าผู้เกลียดชังพี่สาวต่างมารดาเข้าเส้นพร้อมกับคำที่เขาบอกกันว่าผีต่างสายพันธุ์ไม่สามารถอยู่ด้วยกันได้มันเป็นอย่างนี้นี่เอง แท้จริงแล้วคุณหนูน่านฟ้าเธอเองก็มีเชื้อผีกระสืออยู่ในตัวเธอได้รับเชื้อมาจากต้นตระกูล เนื่องจากว่าต้นตระกูลเธอทำผิดต่อพระเจ้าทำให้ครอบครัวของเธอถูกต้องคำสาปแบบไม่มีวิถีทางแก้ไขได้ ในตอนที่คุณหนูน้ำมนต์กำลังหลับอยู่กลับรู้สึกแปลกใจเนื่องจากเหมือนมีอะไรบางอย่างกระโดดใส่ตัวของตนเองอยู่ตลอดเวลาดวงตาคู่สวยเปิดขึ้นก่อนที่จะตื่นตระหนกสุดขีดน้ำมนต์ตะโกนเสียงโวกเวกโวยวาย
ใจเย็นก่อนนะครับคุณหนู
โชครีบพาร่างของคุณหนูน้ำมนต์ออกมาจากห้องที่เต็มไปด้วยกบและคางคกตัวใหญ่ไม่นานนักคนในบ้านก็รีบเดินออกมาดู
อะไรเป็นอะไรหรือ
คุณหนูน้ำมนต์ไม่ตอบได้แต่จิกทิ้งหัวตัวเองด้วยความรุนแรงและนั่งตัวสั่นสะท้านอยู่ที่ซอกมุมของบ้านไม่นานนักโชคก็หยิบน้ำมาลูบหน้าให้คุณหนูของตนก่อนที่จะหายาหอมมาให้ ทว่าที่โชคสามารถรับรู้ได้เพราะว่าในตอนที่คุณหนูน่านฟ้าไปที่เรือนของทาสก็พูดสั่งนายกรให้ทำแบบนี้แต่โชคก็ขึ้นมาไม่ทันเพราะกรได้ลงมือทำไปแล้ว คืนนั้นในเรือนใหญ่ต่างวุ่นวายเป็นอย่างมากในการหาตัวคนทำส่วนโชคที่รู้ทุกอย่างก็เลือกที่จะไม่พูดเพราะตนเป็นทาสถึงจะเป็นทาสในเรือนเบียร์ก็ไม่สามารถมีปากมีเสียงอะไรได้อยู่แล้วพูดไปคนที่ซวยก็คือโชค ผ่านมาหลายวันวันนี้โชคก็ทำงานเฉกเช่นตลอดมาวันนี้เหมือนคุณหลวงและภรรยาทั้งสองจะไปข้างนอกกันหลายวันเสียด้วยด้านของคุณหนูน้ำมนต์ที่กำลังปักเย็บผ้าอยู่มีเสียงจากทาสคนหนึ่งดังขึ้น
คุณหนูขอรับ ด้านล่างเกิดเรื่องใหญ่ขึ้นแล้วขอรับ
คุณหนูน้ำมนต์รีบวางของในมือจะหันไปเรียกนางบุ้งก็ไม่ทันแล้วร่างเล็กจึงรีบเดินลงไปตามทาสคนนั้นแต่เหมือนกับว่านี่เป็นเพียงกลลวงให้น้ำมนต์มาติดอยู่ในห้องทึบใต้ถุนเรือนไม้ ไม่นานนักกลิ่นของพริกคั่วฉุนก็สาดเข้าสู่จมูกของร่างเล็ก
โอ๊ย โอ๊ย ร้อน
ร่างเล็กร้องโอดครวญพร้อมกับทิ้งร่างลงนอนดิ้นทุรนทุรายอยู่พื้นดินทันใดนั้นเหมือนชายผู้ขี่ม้าขาวมาช่วยเจ้าหญิงโชครีบอุ้มร่างของคุณหนูหนีออกจากตรงนั้นไปหาแม่ตนเอง คุณหนูน่านฟ้าที่มีแรงลิษยาอยู่เต็มเปี่ยมกำลังกอดอกสยายยิ้มและออกคำสั่งให้ทาสคนสนิทอย่างกรคั่วพริกให้ฉุนตลบอบอวนให้กลิ่นพวกนี้เข้าไปยังห้องที่พี่สาวต่างแม่ของตนเองที่กำลังกรีดร้องอย่างทุรนทุราย แต่ทว่าคุณหนูน่านฟ้ากลับหัวเสียเพราะไอ้ทาสโชคมันดันช่วยร่างเล็กที่ตอนนี้เนื้อตัวแดงฉานออกไปได้เสียก่อน
ไอ้ทาสแสไม่เข้าเรื่องนะมึง
ร่างที่แดงฉานในตอนนี้บิดเร้าพร้อมกับกรีดร้องอย่างทุกข์ทรมานทาสทุกคนต่างพยายามช่วยแต่สุดท้ายก็ช่วยไม่ได้โชคจึงเดินเข้าไปประคองคุณหนูให้ลุกขึ้น มันเหมือนกับว่าโชคกำลังกอดร่างเล็กของหญิงสาวไปด้วยทำให้เกิดความรู้สึกบางอย่างในใจของโชคเสียอย่างนั้น
ไปล้างหน้าล้างตาเถิดขอรับเผื่อว่ามันจะดีขึ้นบ้าง
คุณหนูน้ำมนต์ดีขึ้นจากกอดของโชคแต่โชคกลับไม่รู้เลยและคุณหนูก็ไม่อยากที่จะพูดถึงเรื่องนี้เลยเลือกที่จะเงียบไปทาสหนุ่มยังคงตักน้ำมาพรมใบหน้าของคุณหนูน้ำมนต์ให้รู้สึกสดชื่นขึ้นบ้าง
ดมยาหอมก่อนนะขอรับกระผมจะไปหาผ้าชุบน้ำมาให้เพื่อปกปิดผิวให้คุณหนู
น้ำมนต์ที่สงบลงก็จ้องมองไปที่ทาสหนุ่มหัวใจของหญิงสาวกลับเต้นแรงราวกับว่ามันจะหลุดออกมาเสียอย่างนั้น จากวันนั้นมาความรู้สึกของน้ำมนต์ก็ตีกันยุ่งเหยิงไปหมดเธอไม่อยากจะคิดว่าเธอชอบชายผู้มีศักดิ์เป็นทาสผู้ต่ำต้อย แต่อีกใจเธอกลับรู้สึกว่าอ้อมกอดของโชคทำให้เธอหายจากความแสบร้อนของพริกขั่วได้มันช่างน่าประหลาดเสียจริง และแล้ววันนี้น้ำมนต์มีอาการที่หิวของสดเป็นอย่างมากเพราะตนเหมือนได้กินของสดอยู่ในห้องตลอดเวลา
คุณหนูครับออกไปเล่นน้ำที่ท่าน้ำดีกว่าครับ
โชคเปิดประตูเข้ามาพร้อมกับเบี่ยงเบนความสนใจของคุณหนูตนเองน้ำมนต์เห็นแบบนั้นก็รีบเดินออกจากห้องไป โชครู้ทันแผนการของคุณหนูน่านฟ้าจึงรีบไปจัดการกับของสดที่วางแอบไว้ในห้องของคุณหนูน้ำมนต์เนื่องจากคุณหนูน้ำมนต์เหมือนมีสองร่างในคนเดียว เธอได้รับแค่เชื้อมาแต่ไม่สามารถกัดกินของสดๆได้หรือไปสิงร่างใครและกัดกินใครก็ไม่ได้เช่นเดียวกันมันเป็นแค่คำสาปที่รอวันแก้ไข
คุณหนูชอบเหรอครับ
โชคเดินตามคุณหนูของตนเองออกมาที่ท่าน้ำแม่หญิงแสนสวยของเมืองสองแควดูชอบธรรมชาติมากกว่าที่คิดโชคก็อดถามไม่ได้คุณหนูน้ำมนต์ผู้สูงส่งจ้องมองโชคก่อนที่จะรีบหลบสายตาลงต่ำเธอกลับคิดแล้วว่าหัวใจของเธอตอนนี้มันเปลี่ยนแปลงไปเสียแล้ว
อืม ฉันชอบบรรยากาศแบบนี้
ความรู้สึกของทั้งคู่เริ่มชัดเจนแล้วว่าเนื่องจากโชคช่วยเธออย่างหวุดหวิดมาหลายรอบส่วนทาสหนุ่มสุดใสซื่อก็รู้สึกอบอุ่นเวลาได้สัมผัสร่างของคุณหนูราวกับว่าทั้งคู่ตามหากันมานานเนิ่นนาน เหมือนว่าครั้งที่เอาของสดไปไว้ในห้องของคุณหนูน้ำมนต์จะไปเป็นตามที่น่านฟ้าพึงพอใจจึงเล่นของแรงขึ้น
ไอ้ก่อน เอ็งไปเอาว่านแทงอีน้ำมนต์ซะ ข้าเห็นมันลอยหน้าลอยตาต่อไปอีกไม่ไหวแล้ว
คุณหนูขอรับหากแทงไปแล้วคุณหนูน้ำมนต์สิ้นชีพละขอรับ
ก็ดีสิวะ ตายไปซะให้รู้แล้วรู้รอดไปเลย
ในระหว่างที่ทั้งคู่คุยกันหารู้ไหมว่าโชคดันมาได้ยินเสียก่อนโชคกลับรู้สึกเป็นห่วงคุณหนูของตนเองขึ้นมาอย่างเก็บอาการไม่อยู่ต่อจากนี้โชคคงต้องดูแลคุณหนูให้ดีกว่านี้เสียแล้วสิ โชครีบปลีกตัวเองตรงไปที่ห้องของคุณหนูน้ำมนต์ก่อนที่จะหยิบมีดเหน็บข้างกายไปเพื่อมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นตนจะได้ปกป้องคุณหนูของเขาได้ทันที
ใคร
กระผมเองขอรับ
โชคตอบกลับไปน้ำมนต์จึงเดินออกมาแง้มประตูออก
คุณหนูขอรับ คุณหนูต้องระวังตัวให้มากขึ้นนะขอรับ เพราะว่าคุณหนูน่านฟ้าน่ะต้องการจะฆ่าคุณหนู
คุณหนูน้ำมนต์ดูตกใจตนพอจะรู้ว่าน่านฟ้าไม่ชอบใจตนเองและฝีมือทุกอย่างก็มาจากเธอ แต่น้ำมนต์ไม่คิดถือโทษโกรธอะไรเพราะตนคิดว่าหากทำมากกว่านี้คงต้องไปตักเตือนแต่นี่เธอคิดจะฆ่าเลยหรือ
นายไปรู้อะไรมา
เขาจะเอาว่านมาแทนคุณหนูขอรับ คุณหนูต้องระวังตัวให้มากขึ้นนะขอรับ นายกรน่ะเป็นทาสรับใช้คุณหนูน่านฟ้า ตอนนี้กระผมต้องขอตัวก่อน เดี๋ยวคนอื่นจะมองไม่ดีเข้าขอรับ
โชคพูดจบก็รีบปลีกตัวออกไปน้ำมนต์จึงรีบเดินไปลงกลอนประตูและหน้าต่างให้แน่นหนาแบบที่ไม่มีใครสามารถเข้ามาได้ หลายวันผ่านมาทุกอย่างดูปกติเพราะคุณหนูน้ำมนต์ดูระวังตัวขึ้นมาและโชคก็ปกป้องคุณหนูทุกย่างก้าวจนก่อนไม่สามารถประชิดตัวคุณหนูได้ หลวงทองมันนอนก่ายหน้าผากก่อนจะคิดถึงเรื่องของลูกสาวคนโตของตนเองไม่นานนักก็คล้อยหลับไปแต่ทว่าทันใดนั้นในช่วงกึ่งหลับกึ่งตื่นกลับเจอหญิงชุดดำปริศนายืนอยู่ที่ปลายเตียง
หากต้องการให้คำสาปแช่งของแม่หญิงคนนั้นหายไป จงหาผู้ชายผู้เป็นรักแท้ของนาง และจูบกับนาง นางจะแก้ไขคำสาปนั้นได้ และสามารถกลับไปใช้ชีวิตดังคนปกติ
หลวงทองมันได้ยินเสียงนั้นก้องกังวานอยู่ในหูก่อนที่จะพลอยหลับไป หลวงทองมันรีบตื่นแต่เช้าพร้อมกับประกาศหาชายที่รักคุณหนูน้ำมนต์แต่กลับหาไม่เจอสักคนเพราะมีแต่คนเข้ามาเพื่อหวังชีวิตสุขสบาย บางคนเข้ามาเพียงเพราะอยากลิ้มลองหญิงที่สวยที่สุดบางคนก็เข้ามาเพียงเพราะเงินทอง หลวงทองมั่นหาเท่าไหร่ก็หาชายคนนั้นไม่พบโชคที่ได้เห็นแบบนั้นมาหลายวันก็ขยับทรุดตัวลงนั่งที่แคร่ไม้ไผ่
ข้ารักแม่หญิงเหลือเกิน แต่ข้าเป็นแค่ทาส
ในเช้าวันหนึ่งร่างอันไร้สติของน้ำมนต์กลับนอนหลับไหลไปร่างกายจากคนที่สมบูรณ์ท่วมท้นกลับเหลือเพียงแต่เนื้อติดกระดูกผอมแห้งราวกับว่าเธอเป็นผีนอนอยู่ร่างที่กล้านดำนั้นทำให้ใครต่อใครต่างร้องไห้กันละงม
ลูก ลูกเป็นอะไร ตื่นมาสิ ตื่นขึ้นมา
ต่อให้ปลุกเท่าไหร่ร่างของคุณหนูน้ำมนต์ก็ไม่ฟื้นขึ้นมาเหมือนกับใครเวลานี้ทุกคนต่างไร้หนทางในการช่วยเหลือคนที่สะใจที่สุดในเรื่องนี้ก็คงเป็นเรือนหลังที่สอง หลวงทองมั่นนั่งมองร่างของลูกสาวด้วยน้ำตาขอเบาก่อนที่ท่านจะหันไปมองทาสหนุ่มที่นั่งอยู่ตรงพื้นมองลูกสาวของตนเองด้วยความเจ็บช้ำ
ไอ้โชคขอรับ เอ็งเคยจูบใครไหมวะ ไม่เคยขอรับ
หลวงทองมั่นตัดสินใจนั่งคิดอยู่นานก่อนที่จะพูดคำนี้ออกมา
จูบลูกสาวของข้าได้หรือไม่
โชคดูอึ้งกับคำของคุณหลวงแต่สุดท้ายเขาก็ตอบกลับไปว่า
ขอรับกระผมจะจูบคุณหนู
โชคพูดจบก็ขยับเดินไปที่ร่างซูบผอมแล้วผิวแห้งกร้านโชคมองเธอด้วยแววตาแห่งความสงสารปนความรู้สึกบางอย่างเขาค่อยๆก้มตัวลงไปจูบเธอ เป็นสิ่งที่น่าทึ่งที่สุดเท่าที่ทุกคนในที่นี้เคยเห็นมาร่างจากซูบผอมกลับกลายเป็นปกติ ถึงแม้เธอยังไม่ได้สติแต่ก็ทำให้ทุกคนเฮลั่น
กลับมาหาผมนะขอรับคุณหนู
โชกระซิบที่ข้างหูของน้ำมนต์ก่อนที่จะเดินออกไปนั่งข้างแม่ตนเองพร้อมกับปาดน้ำตาออกจากใบหน้า
เอ็งทำให้คุณหนูกลับมามีชีวิตได้จริงๆด้วยนะ
ยิ่งแม่พูดด้วยความปลื้มปริ่มทำให้โชคยิ่งปล่อยน้ำตาแห่งความดีใจออกมา เมื่อทุกอย่างกลับมาดีขึ้นร่างของน้ำมนต์ก็ฟื้นฟูกลับมาเปล่งปลั่งเหมือนเดิมถึงแม้ว่าเธอจะไม่ฟื้นเดินหรือพูดคุยได้แต่ก็ทำให้ทุกคนใจชื้นโชคเดินมาหาหลวงทองมั่นที่กำลังอ่านจดหมายอยู่
นายท่านขอรับ ว่ายังไงล่ะเอง ที่คุณหนูเป็นแบบนี้ก็เพราะว่าคุณหนูน่านฟ้านั้นเอาพริกมาคั่วรมควันคุณหนูน้ำมนต์ขอรับก่อนหน้านี้คุณหนูน่านฟ้านั้นกลั่นแกล้งคุณหนูน้ำมนต์สารพัดกระผมรู้ทันตลอดจึงช่วยทันแต่ว่าครั้งนี้ดูเหมือนว่าจะไม่ทันขอรับ
หลวงทองมั่นส่งกริ้วเป็นอย่างมากจึงตรงไปที่เรือนเล็กที่ภรรยาคนที่สองพักอยู่
มีความสุขเสียจริงนะเรือนนี้ ในระหว่างที่เรือนหลวงนั้นกำลังมีเรื่องวุ่นวายอยู่
คุณหญิงวิไลรีบดีดตัวขึ้นนั่งและเปลี่ยนสีหน้าเป็นตกอกตกใจคุณหนูน่านฟ้าก็รีบปรี่เข้ามาหาด้วยใบหน้าที่ดูตกใจแต่ทว่าทุกอย่างก็ดูออกว่าเธอเสแสร้ง
เรือนหลวงมีเรื่องอะไรหรือคะท่านพี่
จงถามลูกสาวคุณเถิดว่าไปทำเรื่องระยำตำบอลอะไรมาบ้างฉันขอใช้สิทธิ์ในการเป็นเจ้าบ้านสั่งให้เธอและลูกหอบของออกจากเรือนนี้
หลวงทองมั่นยื่นคำขาดพร้อมกับเดินหน้านิ่วคิ้วขมวดลงจากเรือนไปเสียงโวกเวกโวยวายจากสองแม่ลูกก็ดังขึ้นมาให้ได้ยิน หลวงทองมั่นจึงสั่งให้ทาสทั้งหมดไปขนของของสองแม่ลูกนั้นออกจากเรือนของตนเองไป
แล้วอย่ามาให้ข้าเห็นหน้าอีกก็แล้วกัน
ในคืนหนึ่งหลังจากที่คุณหญิงวิไลและคุณหนูน่านฟ้าถูกขับไล่ออกไปหลวงทองมันจึงขยับหยิบกระดาษบางอย่างออกมา
ข้าฝากลูกและเมียของข้าด้วยให้นางเป็นภรรยาที่สองของเองก็ได้สหายรักจากทองอิน
เนื้อความในจดหมายเขียนเอาไว้แบบนี้เป็นอักษรลายไทยย้อนกลับไปตอนที่หลวงทองมันออกรบพร้อมกับสหายคู่ใจในวันนั้นหลวงทองอินก็ยื่นจดหมายฉบับนี้ไว้ให้ และหลังจากนั้นหลวงทองอินก็สิ้นชีพในสนามรบจริงต่อมาหลวงทองมันจึงแต่งตั้งให้คุณหญิงวิไลเป็นภรรยาที่สองของตนเองเพราะกลัวว่าคุณหญิงวิไลจะถูกริบเข้าเป็นของหลวง เมื่อมาอยู่ที่นี่น่านฟ้าก็ยังคงจำความอะไรไม่ได้ส่วนลูกสาวของตนเองก็โตจนเข้าอายุสองขวบแล้ว นั่นคือเรื่องราวว่าน่านฟ้าไม่ใช่ลูกในไส้ของตนเองในวันที่ตนไล่ออกจากเรือนจึงไม่ได้เสียใจหรือโหยหาอะไรเพราะตนเองไม่เคยรักครัวที่สองอยู่แล้ว
ไออินข้าทำให้เองได้เท่านี้นะสหายรักของข้า
วันนี้โชคเดินเข้ามาเอาดอกพุทซ้อนมาวางไว้ที่หัวนอนของคุณหนูน้ำมนต์ดังในทุกๆวันแต่ดูเหมือนวันนี้ดอกไม้ช่อเก่าหายไป
เอ๊ะไปไหนกันแล้วนะเนี่ย
โชคเดินหาทั่วห้องเพราะกลัวว่ามันจะเน่าอยู่ในห้องนอนของคุณหนูน้ำมนต์ทันใดนั้นร่างที่เคยนอนหลับไหลอยู่ก็ขยับกายลุกขึ้นมานั่ง
หานี่อยู่หรือ
เสียงที่โชคไม่คิดว่าจะได้ยินกลับไปได้ทำให้โชครีบหันหลังกลับไปมองคุณหนูน้ำมนต์ที่ลุกขึ้นนั่งพร้อมกับดอกไม้ในมือ
คุณหนู
ทาสผู้ใส่ซื่อของน้ำมนต์ตรงปี่เข้ามากอดร่างเล็กเอาไว้อย่างลืมตัวน้ำมนต์ดูตกใจแต่ก็ยอมรับกอดของชายที่ตนรักเช่นเดียวกัน ในตอนที่ตนหลับไหลอยู่เธอเดินวนอยู่ในเขาวงกตแบบไม่รู้เส้นทางแต่เหมือนกับมีโชคเดินนำทางให้เธอออกมาจากฝันได้และแบบนี้จะไม่ให้ตนรักทาสหนุ่มคนนี้ได้เยี่ยงไร เหตุการณ์ทุกอย่างต่างได้ผ่านพ้นไปหลวงทองมั่นไม่อาจจะขัดต่อโชคชะตาได้เพราะลูกสาวของตนมีท่านหนุ่มอย่างโชคเป็นรักแท้ถึงแม้จะไม่อยากจัดงานแต่งงานเสียเท่าไหร่เพราะมันดูไม่สมศักดิ์ศรีของคุณหนูน้ำมนต์ลูกของหลวงทองมั่นผู้มีหน้ามีตาในสองแควแต่สุดแล้วแต่ใจลูกสาวก็ต้องตกแต่งให้เป็นฝั่งเป็นฝาเสีย หลวงทองมั่นปลดครอบครัวของโชคออกจากทาสให้เป็นบุคคลชาวบ้านธรรมดาแต่สุดท้ายเมื่อเรื่องแต่งงานเรื่องลือออกไปคำวิพากษ์วิจารณ์ต่างหนาหูว่าลูกของหลวงทองมั่นตาต่ำเอาทาสทำผัว
กระผมขอโทษนะขอรับที่ไม่ได้เกิดมาและเป็นชายที่สูงส่ง
ถึงอย่างนั้นคนที่เก็บทุกอย่างมาคิดก็คือตัวของโชคที่ก่นด่าโชคชะตาของตนเอง
เจ้าคิดคำพูดผู้อื่นขนาดนี้เชียวเหรอ
คุณหนูน้ำมนต์ที่ไม่เคยติดใจกับคำพูดใครเพราะตนรู้ดีแก่ใจว่าตนรักโชคและโชคก็เป็นคนที่ทำให้คุณหนูน้ำมนต์แก้ไขคำสาปเหล่านั้นได้ หลวงทองมั่นเดินมาถามลูกสาวเกี่ยวกับงานวิวาห์อีกครั้งแต่ในที่สุดคำตอบของคุณหนูน้ำมนต์ก็ยังคงยืนยันว่าจะแต่งงานกับชายที่ตนรักหลวงทองมั่นจึงประกาศงานวิวาห์ของลูกสาวออกไปในทันที ถึงแม้ว่าใครต่อใครจะพูดอะไรให้ไม่ถูกใจถูกคอแต่สุดท้ายในงานแต่งงานคุณหนูน้ำมนต์ตัดสินใจพูดกลางงานว่า
ดิฉันไม่รู้ว่าผู้ใดจะนึกคิดยังไงกับสามีของดิฉันที่เขาเคยเป็นทาสมาก่อนแต่ดิฉันจะกล่าวบอกให้ทุกคนได้รู้กันทั่วหน้าว่าพวกเราทั้งคู่รักกันด้วยหัวใจอย่างถ่องแท้โปรดฟังดิฉันด้วยเถิดว่าชายผู้นี้ช่วยชีวิตของดิฉันมาตลอดแม้ในวันที่ดิฉันจะตายไปแล้วร่างกายอัปลักษณ์ผู้ชายคนนี้ก็เป็นคนที่ช่วยดิฉันโดยไม่คิดรังเกียจและเขาคือรักแท้ของดิฉันโปรดอย่าดูถูกความรักของพวกเรา
คุณหนูน้ำมนต์ตัดสินใจพูดออกมาท่ามกลางงานแต่งที่มีผู้คนอยู่เยอะมากโชคที่ได้ยินแบบนั้นน้ำตานองเพราะไม่คิดว่าภรรยาตนเองจะปกป้องความรักของเราทั้งคู่แบบนี้เธองดงามไปหมดทั้งกายและจิตใจเสียจริงๆ ผ่านมาสองปีแล้ววันนี้เป็นวันที่ทั้งคู่เลี้ยงลูกสาวจนเติบโตได้หนึ่งขวบโชคได้เข้ารับงานลาดส่วนคุณหนูน้ำมนต์ในตอนนี้ก็ไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วงเกี่ยวกับคำสาปเพราะมันได้ตายไปจากตัวของคุณหนูน้ำมนต์เมื่อวันที่โชคจูบเธอไปแล้ว วันนี้เป็นวันดีเพราะเป็นวันครบรอบแต่งงานของทั้งคู่ทำให้โชคตัดสินใจเอ่ยชวนภรรยาเกี่ยวกับเรื่องบางอย่าง
เราไปถ่ายรูปครอบครัวกันดีหรือไม่
คุณหนูน้ำมนต์หลุดยิ้มออกมาก่อนที่จะพยักหน้ารับสามีทั้งหมดจึงพากันมาถ่ายรูปฟิล์มติดผนังเอาไว้ว่านี่คือครอบครัวของเรา เรื่องราวทุกอย่างผ่านไปในทางที่ดีหากถามว่ามันผ่านร้อนผ่านหนาวอะไรกันมาก็คงเป็นเรื่องที่โชคช่วยชีวิตของคุณหนูคนสวยให้พ้นจากภัยอันตราย
ฉันรักพี่นะ
พี่ก็รักเธอนะ แล้วก็รักลูกด้วย
ภาพสุดท้ายคือภาพถ่ายที่เราทั้งสามถ่ายไว้ดูในวันที่เราจะไปจากกัน นี่สินะคุณหนูผีปอบกับทาสหนุ่มผู้ใส่ซื่อ